19
วันนี้วันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2565 หน้าหนาวครับ หน้าร้อนแต่เป็นหน้าหนาวยังไงครับ ลมหนาวตั้งแต่เช้าเลยครับ ปีนี้เมษานี่หนาว 2-3 ครั้งแล้วครับ ทั้งหนาวทั้งฝนครับ แปลก
เอาเลยแต่งานให้
รีวิวต้นพยุง 3 ปีกว่าครับ
งานให้สุด
โตสวยหมดแล้วครับ ลงอ่างน้ำไปวันก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ อ่างน้ำต้นประดู่แดงครับ ปลูกกับลูกชาย คลองน้ำครับ คลองไส้ไก่เปิดจากนี้ไหลลงนี้นะครับ แล้วก็ส่งต่อไปที่ท้ายสวนนะครับ และท้ายสวนก็มีอีกก๊อกหนึ่งนะครับ ไหลวิ่งมาชนบรรจบชนกันอยู่ที่ตรงกลางนะครับ อีก3 ปีน่าจะเป็นป่าที่ร่มรื่นได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ